เคยพูดกับตัวเองไหมคะว่าชาตินี้ยังไงอ่ะก็ลดน้ำหนักไม่ได้หรอก จะไม่ให้อ้วนได้ยังไงล่ะคะ ก็ที่บ้านเนี่ยขายข้าวแกงมาตั้งแต่รุ่นยายแล้ว ที่สำคัญนะคะ ตื่นมาเนี่ยเราก็กินตลอดเวลา กินไม่หยุดปากเลย เพื่อนๆเนี่ยเขาก็หุ่นผอมเพรียวกันทั้งนั้น มีแต่เรานี่แหละที่อ้วนตัน เพื่อนๆเนี่ยเขาก็แซวว่าขาเบียด แซวจนลืมชื่อเล่นจริงๆเราไปเลยนะก็พยายามค่ะ พยายามที่จะลดน้ำหนักอยู่ แต่ก็มีตะบะแตกบ้าง เวลาที่ไปเจอพวกชานมไข่มุก น้ำหวาน หรือว่ากาแฟหวานมันเนี่ย เข้าทางเราเลย พออายุเริ่มเข้าเลขสี่นะคะ เรื่องของระบบเผาผลาญมันก็จะเสื่อมลง เวลากินอะไรก็ทำให้อ้วนง่ายขึ้น และที่สำคัญค่ะ ก็จะมีพวกไขมันเนี่ยสะสมตามร่างกาย พอหันไปดูเรื่องของเสื้อผ้านะ โอ้โห สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะ ใส่ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันมีพวกไขมันต่างๆที่เกาะอยู่ตามตัวเราเนี่ย เรียกว่าอ้วนจนขาเบียดทรมานมากๆ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยอยากไป พุงเนี่ยก็เริ่มหนาขึ้น เราเนี่ยหมดความมั่นใจเลยล่ะค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยที่ขายข้าวแกงที่บ้านเนี่ยเวลาจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะคล่องตัวนะ สบายตัวมากๆ แต่พอเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ มันทำให้เราเนี่ยเหนื่อยง่าย แล้วก็เชื่องช้าอึดอัดด้วย จริงๆอ่ะก็มีคนทักเราเยอะนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจ จนมีแฟนเรานี่แหละขอร้องว่าให้เราเนี่ยลดน้ำหนักคือแฟนเนี่ยคงเห็นว่าเราเนี่ยสภาพคงไม่ไหวแล้วอะเราก็เลยตัดสินใจอะยอมลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งที่เรายอมลดน้ำหนักเนี่ยก็เพราะว่าเรากลัวจะมีพวกโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะ ก็เริ่มจากการที่ไปซื้อยาลดน้ำหนักเนี่ยมากินก่อน ซึ่งมันก็เห็นผลจริงๆนะคะ คือน้ำหนักเนี่ยลดลงเร็วมาก ลดลงจนน่าตกใจเลย คือทั้งวันเนี่ยไม่กินข้าว ไม่หิวข้าวเลยนะ กินแต่น้ำทั้งวันเลย ซึ่งเราเนี่ยก็รู้สึกดี แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าจะทำให้ใจสั่นแล้วก็หงุดหงิดง่าย เราก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดกินยานี้ค่ะ เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเป็นอะไรไปก่อนก่อนที่เราจะผอมนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่หยุดที่จะหาวิธีลดน้ำหนักอย่างอื่นนะคะ จนได้มาเจอกาแฟโชว่าโกตัวนี้ค่ะ ที่เป็นกาแฟ freeze dry นะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ รสชาติดีหอมอร่อยค่ะ ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีน้ำตาลด้วย แล้วก็ที่สำคัญชงง่ายละลายน้ำง่ายมากๆ ชงง่ายกว่ากาแฟทั่วไปที่เราเคยกินมา แฟนที่เคยไม่ชอบกินกาแฟนะ ตอนนี้ก็หันมากินกาแฟด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่ารสชาติหอมอร่อย ใครๆก็ติดใจ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนัก แปดสิบ กิโล ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลแล้วล่ะค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ เสื้อผ้า สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยโยนทิ้งไปได้เลย เพราะว่าใส่เสื้อผ้าไซส์ S ไซส์ M ได้แล้ว แล้วก็สัญญากับตัวเองเลยนะคะว่าฉันจะไม่กลับไปอ้วนแบบนั้นอีกแน่นอน ก็เพราะว่ามีกาแฟโชว่าโกกล่องนี้เลยล่ะค่ะ ที่หวานกำลังดี รสชาติไม่ได้หวานมาก แล้วสูตรนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าคนอ้วนเนี่ยตามหามานานค่ะ